สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับการอัปเดตสินค้าใหม่เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับต้นนำภาพบรรยากาศของทุ่งดอกไม้ พี่ๆทายซิว่าที่ไหน เฉลยเลยแล้วกันที่เขาค้อสวยใช่ไหมเนาะอยากไปเที่ยวอีกเนาะ เช่นเคยนะครับ ต้นฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ช่อง YouTube ที่อัปเดตนี้นะครับ ช่องเพชรทองบุญพิทักษ์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง Facebook Fanpage ครับ เพชรทองบุญพิทักษ์ search ค้นหาเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วก็กดถูกใจกดติดตามด้วยครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆนะครับสามารถที่จะสแกน QR Code นี้นะครับ รวมถึงการแอด ID Line @บุญพิทักษ์เพื่อแชทแล้วก็สั่งซื้อกับต้นและนิกได้ รวมถึงการโทรเข้ามาที่ 0613852265 ด้วยครับ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ จะเป็นสินค้ามือสองงานเก่างานโบราณแท้ๆนะครับ จะมีอย่างละ 1 ชิ้น เมื่อขายแล้วก็หมดไปนะครับ พี่ๆนะครับที่ ชอบสินค้านะครับ แล้วก็หลงรักสินค้าชิ้นไหนๆนะครับ ก็รีบกดจองกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ต้นย้ำอีกทีนะครับว่ามีใบรับประกันจากทางร้านให้ทุกชิ้นนะครับ เมื่อพี่ๆได้รับของแล้วก็จะได้สินค้านะครับที่สวยพร้อมใส่พร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านครับ วันนี้พี่ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับสำหรับของสวยในวันนี้ นั้นตามต้นมาเดี๋ยวต้นจะพาไปชมของสวยๆพร้อมกันครับ ตามมาเลย ต่างหูทับทิมพม่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.08 กรัมครับ เม็ดยอดจะประดับด้วยทับทิมพม่าหลังเบี้ย พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ ประดับเพชร 32 เม็ดรวม 64 ตัง ตกเม็ดละ 2 ตังครับ หน้ากว้างนะครับ 1.3 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ พร้อมใบเซอร์ 21,500 บาท ขนาดกำลังดีครับ เป็นต่างหูที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก ขนาดแบบนี้คือขนาดที่ใส่ติดหูได้ในชีวิตประจำวันใช้ได้บ่อยๆเลยครับ ทับทิมพม่านะครับ จะเป็นทับทิมพม่าสีชมพูเข้มนะครับ เนื้อเทียนหลังเบี้ย ตัวทับทิมนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เป็นตำหนิพลอยตามธรรมชาตินะครับ เพชรที่ประดับเนี่ย ขาวแล้วก็วิ่งไฟดีครับ ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้นะครับ เป็นเพชรเม็ดละ 2 ตังนะครับ ช่วยขับให้ตัวทับทิมเนี่ยมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ชิ้นงานแบบนี้นะครับ เป็นงานแบบคลาสสิก แบบยอดนิยม ใครใส่ก็สวยครับ พี่ๆนะครับที่ กำลังมองหาต่างหูทับทิมสักคู่หนึ่งนะครับ ที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ไว้ใส่ติดหูได้บ่อยๆ ใส่ทำงานได้เนี่ย คู่นี้ตอบโจทย์ราคาไม่แพงกดจองมาครับ ต่างหูมุกอโกย่านะครับ ตัวเรือนนะครับที่เป็นก้านเสียบเนี่ยจะเป็น ทองคำ 75% หรือ 18K นะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.77 กรัม ตัวแป้นนะครับจะเป็นยางซิลิโคนนะครับ แป้นเสียบจะเป็นซิลิโคน มุกอโกย่านะครับมีขนาด 7.9 และ 8.0 มิล ราคาขายนะครับ 3,500 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานดีแล้วก็ราคาถูกมากๆครับ คุ้มมากๆเลย มุกอโกย่าสีขาวมันวาว มีตำหนิตามธรรมชาติด้านข้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นตำหนิแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็มุกได้สีมันวาว แล้วก็มุกกลมดีครับ งานแบบนี้นะครับ ใส่ทำงานได้ครับ ใส่ไปเที่ยวใส่ติดหูได้เลย หรือจะใส่ออกงานทั้งงานมงคลและงานอวมงคลก็ได้ครับ กดจองมาครับ ต่างหูโบพรีมาโกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 99.99% หรือ 24K ครับ การเสียบแล้วก็แป้นเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 14K นะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 2.01 กรัม หน้ากว้างของต่างหูนะครับ 0.9 คูณ 0.6 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ 4,750 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดเล็กน่ารักใส่ติดหูนะครับ ไม่ให้หูดูโล่งและที่สำคัญได้ ต่างหูนะครับ แบรนด์ทองคำระดับโลกพรีมาโกนะครับ ต้นส่งต่อให้ในราคาเบาๆถูกกว่าของใหม่เยอะมากๆครับ 4,750 พี่ๆจะได้ต่างหูโบนะครับ ไว้ใส่ติดหูนะครับ ใส่ให้คนมองว่าเราก็เป็นสาวน่ารักคนหนึ่ง กดจองมาเลยครับ ต่างหูหัวใจตุ้งติ้งโกมาสเตอร์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 99.99% หรือทองคำ 24K นะครับ ก้านเสียบเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 14K ครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 2.14 กรัม หน้ากว้างนะครับของหัวใจเนี่ยขนาดของหัวใจนะครับจะอยู่ที่ 1.0 คูณ 0.9 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 4,990 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยลงตัวแล้วก็น่ารักจริงๆ เห็นไหมครับว่าหัวใจตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักแล้วก็ดู ใส่ได้บ่อยๆ แล้วก็เป็นงานหวานๆนะครับที่ไม่ควรพลาดเลย Go Master นะครับเป็นแบรนด์ระดับโลกเช่นเดียวกับ Prima Go ครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็สมบูรณ์อยู่ในสภาพที่พร้อมใส่ครับ งานดีๆแบบนี้ต้นส่งต่อให้ในราคาเบาๆ รีบกดจองกด CF มานะครับ สร้อยคอประดับซิทรินงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.37 กรัม ประดับด้วยซิทรินนะครับ สีสวยมากๆ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ความยาวนะครับ 18 นิ้ว มีห่วงทดปรับลดขนาดได้ 17 นิ้วครับ ราคาขายส่งต่อถูกๆเบาๆกันไปเลยที่ 26,800 บาท มาพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน เห็นไหมครับว่าขนาดกำลังดีครับ ใส่กับชุดอะไรก็สวยนะครับสำหรับสร้อยแบบนี้มีความหวานนะครับ ตรงตุ้งติ้งเม็ดซิทริน 2 เม็ดด้านล่างเนี่ยครับ เขาจะพลิ้วไหวแล้วก็ขยับได้ตามการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ตัวซิทรินที่ประดับนะครับจะเป็นซิทรินนะครับ สีท็อป สีเหลืองแกมน้ำตาลเล่นไฟทุกเม็ด บอกเลยนะครับว่าสวยงามจับใจ ซิทรินคืออะไร ซิทรินคืออัญมณีนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากๆในต่างประเทศ เพราะอะไร เพราะมีความหมายดีครับ หมายถึงอัญมณีแห่งความสำเร็จ เขาบอกว่าซิทรินเนี่ยจะช่วยนะครับ เร่งหรือช่วยบันดาลนะครับ ให้สิ่งที่เราปรารถนาไว้เนี่ยสำเร็จโดยเร็ว สร้อยเส้นนี้นะครับ อยู่บนสายสร้อยคอที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ตัวสายสร้อยนะครับ หนาไม่บางแล้วก็ทำเป็นลายถักเป็นลายแพร ต้นบอกเลยนะครับว่าเส้นนี้ต้นส่งต่อให้พี่ๆเนี่ยในราคาเบาๆงานดีจริงๆครับ สร้อยคอซิทรินเส้นนี้นะครับ จะช่วยทำให้พี่นะครับ มีจุดสนใจแล้วก็น่ามองมากๆ ด้วยความสวยของเม็ดซิทรินที่วิ่งไฟวูบวาบกดจองมาเลยครับ ข้อมือจั่นเพชรซีกเรือนยอดทับทิมงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 18.74 กรัม เม็ดยอดนะครับจะเป็นทับทิมพม่าเผาเก่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรซีก 22 เม็ดแบบไม่รองซับ หน้ากว้างนะครับสูงสุดของข้อมือเนี่ยอยู่ที่ 3 เซนติเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 42,500 บาท ส่งต่อพร้อมใบเซอร์ถูกคุ้มและก็น่าเก็บน่าสะสมจริงๆครับ เห็นไหมครับว่าใส่เต็มข้อมือจริงๆ จุดเด่นนะครับ อยู่ที่ตัวทับทิมสีชมพูเนื้อเทียนนะครับ เป็นทับทิมพม่านะครับ เม็ดใหญ่เลยนะครับ สีสวยหวานฉ่ำมากๆเลยครับ ช่วยให้ชิ้นงานเนี่ยดูเด่นแล้วก็สะดุดตาจริงๆ เพชรซีกนะครับ ก็เล่นไฟตามแบบฉบับเพชรซีกด้านหลังนะครับ ตะขอเนี่ยเป็นตะขอใหญ่นะครับ ไม่กิ่วแล้วก็ไม่บางสภาพสร้อยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เรือนทองฉลุลายนะครับ ตามแบบฉบับของฝีมือช่างเก่า งานสวยๆแบบนี้นะครับ ต้นส่งต่อให้พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ต้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ทับทิมเม็ดใหญ่ ได้ข้อมือนะครับ จั่นเพชรซีกที่เป็นงานเก่าแท้ๆ แล้วก็ใส่เต็มข้อมือ งานดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลย 12,500 กด CF มานะครับ ต่างหูห่วงเพชรดอกพิกุลจูบิลี่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม 3.97 กรัม เป็นของแบรนด์จูบิลี่นะครับ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 14 เม็ด รวม 28 ตัง หน้ากว้างต่างหู 0.9 คูณ 1.2 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ 11,950 บาท กด CF มาก่อนเลยครับ พี่ๆ งานดีจริงๆ พี่ๆ ครับ ชิ้นงานนี้นะคะเป็นงานมือสองแบรนด์จูบิลี่นะครับ เขาเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ ต้นส่งต่อให้ในราคาดีงามมากๆเลย ชิ้นงานสวยลงตัวครับ เขาจะ ทำดีไซน์ออกมานะครับ เป็นห่วง บนห่วงเนี่ยครับก็จะประดับด้วยดอกพิกุลนะครับ ใช้เทคนิคงานฝังครับ เขาจะฝังเพชรเนี่ยเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็ฝังหุ้มเนี่ยทำให้เพชรเนี่ยดูใหญ่ ตัวเพชรนะครับขาวแล้วก็วิ่งไฟดีครับ งานสวยแบบนี้นะครับ ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ติดหูได้เลย ราคาเบามาก 11,950 บาท พี่ๆจะได้งานเพชรนะครับ 1 เลยที่มีดีไซน์สวยงาม 2 เลยครับ ก็คือราคาถูกมากๆ 3 เลย ได้แบรนด์ระดับโลก ครบสูตรทั้ง 3 อย่าง กดจองกด CF มาได้เลยครับ คุ้มแน่นอน แหวนบุษราคำหัวใจประดับเพชรเรือนทองฉลุลายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.12 กรัมประดับด้วยบุษราคำบางกระจะ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร 44 เม็ดรวม 66 ตังหน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 1.6 คูณ 1.4 เซนติเมตร ขนาดแหวน 55 ราคาขายส่งต่อเพียง 29,900 บาท รีบกด CF มาได้เลยครับ พี่ๆ ต้นบอกเลยนะครับว่าสุดคุ้มแล้วก็ราคาดีน่าซื้อมากๆเลยครับสำหรับแหวนบุตรวงนี้นะครับ พี่ๆ เห็นความสวยงาม เห็นเหลือบแสงแล้วก็ความเล่นไฟของบุตรเม็ดนี้ไหมครับ เขาจะเจียระไนนะครับ เป็นรูปหัวใจ เนี่ยครับ เป็นสีนะครับ เหลืองแกมน้ำตาลอมส้ม หรือสีระเรื่อ สีน้ำโขงครับ งานดีแบบนี้นะครับ ต้นส่งต่อนะครับ ด้วยชิ้นงานที่มีคุณภาพ ก้านแหวนครับ ก้านแหวนนะครับ หนาไม่บางตัวเรือนแข็งแรง เห็นตัวเรือนไหมครับ มีความละเอียดของชิ้นงาน เขาจะแกะลายนะครับ ฉลุลายเนี่ยเป็นลายพันธุ์พฤกษาโดยรอบ ช่วยขลับนะครับให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมีความน่ามอง จุดเด่นนอกจากบุษราคัมแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเพชรที่เล่นไฟนะครับ ข้างในเนี่ยตำหนิน้อยมากๆ โดยรวมนะครับ ต้นบอกเลยว่าเพชรนะครับ เขาช่วยกันเปล่งประกายแล้วก็ช่วยส่อง ให้บุษราคัมเม็ดนี้ เด่นแล้วก็สะดุดตา ชิ้นงานดีๆแบบนี้นานๆได้มาทีนะครับ พี่ๆที่กำลังมองหาแหวนบุษราคัมสักวงไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่ออกงานได้ในราคาน่าซื้อต้นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ สร้อยคอเกือกม้าเพชรงานเก่าต่างประเทศนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำนะครับ 91.6% หรือ 21K นะครับ มีตอก 916 น้ำหนักรวมนะครับ 8.51 กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 15 เม็ด รวม 90 ตัง เม็ดละประมาณ 6 ตังนะครับ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ 16.5 นิ้วนะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 32,000 บาท กดจองกด CF มาได้เลยครับ งานดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นงานที่มีความเก๋มากๆครับ เกือกม้าเพชรนะครับ มีความหมายครับ เขาใส่เอาเคล็ดกันนะครับ เขาบอกเกือกม้าเนี่ยช่วยเสริมนะครับ ความก้าวหน้าแล้วก็ความสำเร็จในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านค้าขายแล้วก็การทำธุรกิจหน้าที่การงานนะครับ บอกเลยนะครับว่าสร้อยคอนะครับที่มีความหมายดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดงานนะครับ เขาจะเรียบหรู แค่ใส่สร้อยเส้นนี้ติดคอนะครับ ใส่กับชุดอะไรก็รอด ใส่กับชุดอะไรก็เกิด เรียกได้ว่าปังทุกชุดครับ สำหรับสร้อยคอเพชรเส้นนี้นะครับ ต้นส่งต่อในราคาดีงามเป็นงานเก่าต่างประเทศนะครับ น่าสะสมมากๆ พี่ๆไม่ควรพลาดเลย กดจอง กด CF มานะครับ กำไลพลอยประดับเพชรซีกรอบวงงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 66.24 กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตไพลิน และก็เพชรซีกแบบรองซับครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 1.8 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.4 เซนติเมตร กำไลเป็นลักษณะแบบกลมนะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 157,500 บาท พี่ๆที่พร้อมนะครับ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ อยู่บนข้อมือเราแล้วสวยแล้วก็น่ามองที่สุดเลย คือใครใส่กำไลชิ้นนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่ามีแต่คนมอง พูดตรงๆเลยว่ากำไลชิ้นนี้ ใครเห็นก็ร้องว้าวครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆ เริ่มกันที่นะครับ จุดเด่นประการแรกเขาจะนำพลอยนะครับ เป็นทับทิมมรกตนะครับ แล้วก็ไพลินเนี่ยมาจัดเรียงกัน แล้วก็ไล่เฉดสีกันได้อย่างลงตัว และก็เพิ่มความ วับวาววิบวาวด้วยเพชรซีกเม็ดใหญ่นะครับ แบบรองซับช่วยเพิ่มให้ชิ้นงานเนี่ยมีความเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ถูกฝังอย่างละเอียดรอบวงครับ บนตัวเรือนทองคำนะครับ สีสุก อยากให้พี่ๆสังเกตที่ตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวต้นจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวล็อกเนี่ยเป็นระบบ 2 ชั้นนะครับ ก็คือตัวเสียบแล้วก็จะมีก้ามกุ้งเนี่ยคอยล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ งานดีต้นบอกเลยว่าสวย เนี่ยนะครับ ต้นจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีเปิดคือ ปลดก้ามกุ้ง ออก เนี่ยครับ ทั้งสองข้างปลดล็อกออก และนี่ห้ามพลาด ตัวล็อกครับ เขาจะประดับด้วยเพชรซีกเพื่อให้ดูกลมกลืน เม็ดนี้นะครับ พี่ๆกดเข้าไป กดที่เพชรซีกเม็ดนี้นะครับ ดึงออกได้ เนี่ยครับ ความประณีต เวลาใส่ก็ เสียบเก็บเข้าไปนะครับ เนี่ยกดที่เพชรซีกเม็ดนี้นะครับ เป็นตัวล็อก งานดีจริงๆครับ เสียบเก็บเข้าไปแล้วก็หยิบก้ามกุ้งล็อกเหมือนเดิม งานแบบนี้ไม่ควรพลาด รีบกด CF เข้ามาได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ กดจองกด CF ชิ้นไหนกันมาทันหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ พี่ๆสั่งซื้อเนี่ยเพียงแคปนะครับ รูปภาพมาแล้วก็ส่งมาทางไลน์ แอดไลน์หรือยังครับ ถ้ายังนะครับ พี่ๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ต้นแจ้งไว้ในต้นคลิปนะครับ รวมถึงแอด ID Line มาครับ @boonpitak นะครับ Line แอดครับ แอดเข้ามาเลยแค่นี้นะครับ ก็สั่งซื้อกับต้นและนิกเนี่ยได้ง่ายๆเลยครับ สินค้าทุกชิ้นนะครับ ต้นบอกเลยว่าคัดสรรแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพให้ก่อนส่ง งานดีๆแบบนี้นะครับ ต้นจะลงอัปเดตทุกวันหยุดวันเดียวคือวันอังคารครับ พี่ๆอย่าลืมส่งกำลังใจให้ต้นโดยการกดติดตามช่อง YouTube ของที่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับ เพื่อที่ต้นกับนี้จะได้มีกำลังใจเล็กๆน้อยๆไปหาของสวยๆมาให้พี่อีกเช่นเดิมครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากพรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมนะครับบ๊ายบาย